เออกลัวจนตัวสั่นเลยสิ นี่เราเราอ่อนให้นะทอยคนที่สี่เลย นี่มีเมียนที่ถูกปลุกก็มีเมียนเธอนะ อ่าบียองรังเหรอ เดี๋ยวเจอน้องป๋องแป้ง สวัสดีครับเพื่อนๆชาว LINE เกมเศรษฐีทุกคนวันนี้เราก็จะมารีวิวสาวน้อยป๋องแป้งนะครับ แล้วก็สุขสันต์วันสงกรานต์นะครับผมก็ เอ่อความสามารถของสาวน้อยป๋องแป้ง สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เมื่อตกแลนด์มาร์คของฉันโดยตรงเนี่ย หรือก่อสร้างโอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ดึงฝั่งตรงข้ามหน้าหลัง สี่ ช่อง โอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เอฟเฟกต์การป้องกันการโจมตีของฝ่ายตรงข้ามไม่แสดงผล ต่อไปเป็นความสามารถที่สอง เมื่อตกแลนด์มาร์คของฝ่ายตรงข้ามโอกาส สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ยกเว้นค่าผ่านทาง หลังจากนั้นเปลี่ยนเป็นของฉัน สอง turn อ่า แล้วก็โอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ สลายการ์ดนางฟ้าที่ใช้ในแลนด์มาร์คของฉัน สอง ครั้ง ใครจะพดการ์ดนางฟ้ามาสองใบวะ <laughs> ก็ความสามารถของ buff อัปเกรดตัวละครสาวน้อยป๋องแป้งนะครับ เมื่อตกพื้นที่ของฉันหรือพื้นที่ของทีม โอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่าผ่านทางคูณสี่นะครับ แล้วก็เมื่อฝ่ายตรงข้ามตกพื้นที่ของฉันโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขังคุก นี่ความสามารถนี้บอกเลยว่า แกร่งมาก เก่งสุดๆไปเลยโห จะบ้าตายบัฟนี้ โหดมากนะฝ่ายตรงข้ามมาตัด ตัดเมืองเราไม่ได้เลยนะ เพราะว่าขังคุกไม่ว่าฝ่ายตรงข้ามจะตกแลนด์มาร์คพื้นที่สามหลังสองหลังหนึ่งหลัง หรือว่าจะเป็นพื้นที่ทัวริซึม ก็ขังคุกหมดนะครับ ก็คือฝ่ายตรงข้ามหัวหมุนเนี่ยไม่กล้าตกเมืองเรา โอเคนะครับ ที่เครื่องรางที่เราใช้นะครับ ก็เป็นหมวกกำแพงเหล็ก ลูกบอลสีทองในตำนาน อุปกรณ์เขียนแบบเรืออวกาศ แล้วก็การ์ดเชิญปาร์ตี้อามอนนะครับ อืม บอกเลยว่าการ์ดเนี้ยโหดสุดๆครับ ไปดูกันในเกมเลย ไปเลย ในตาแรกนะครับ เราก็มาอยู่ในแผนที่อุโมงค์น้ำ ธีมสงกรานต์นั่นเอง อ่า มาเจอกับ เอ่อ เทอร่าเทพอัคคีนะครับ ก็มาดูกันว่าเราจะสู้ได้หรือไม่นะครับ อ่า เราใช้เป็นลูกเต๋าใหม่นะครับ ลูกเต๋าสงกรานต์ อ่า ซาแรงมาร์กไป ซาแรงมาร์ก อ่า ทอยสิบสองไปเลยนะครับ อ่า ลูกเต๋าก็ค่อนข้างที่จะสวยงาม อ่า มีปลาอู่ทอง โอ้โห ออกดีมากครับ ถือว่าทั้งโหดแล้วก็เกมอวยอีกต่างหาก แบบนี้ไม่ชนะได้ไงใช่ไหม อ่าบัตรเชิญปาร์ตี้ออกแต่ว่ายังทำอะไรไม่ได้ครับ เพราะว่าเขายังอยู่ในจุดป้องกัน เอิมทอยสิบเอ็ดไป โอเคครับ เราจะสร้างเมืองคู่ เพื่อให้ค่าผ่านทางมันแพงยิ่งขึ้น อ่าเด้งอีกแล้วเกมอวยไปไหน เลือกพื้นที่ที่จะสร้าง โอเค เป็น turn ของสีฟ้า เทอราเทพอัคคี เลือกพื้นที่สร้าง
สร้างแลนด์มาร์ค
เลือกพื้นที่ที่จะไป อืม เครื่องปั๊มน้ำทำงาน โอเค เราน่าจะถอยสามได้นะครับ สามไปเลย อ่า แล้วเราจะเจอ เอ้ย ไม่ใช่ โชว์อิทธิฤทธิ์ของเราให้เขาได้ดูเข้ามาขังคุกนั่นแหละ อืม เป็น skill ที่ combo สุดๆ มาดูเข้ามาอีก อ่า เอา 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 ตัดการ์ด เดี๋ยวจะให้ดูตัดการ์ดนะ ตัดการ์ดนี่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัดการ์ดในหมวด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตัดการ์ด เจ็ดสิบห้า แล้วก็ตัดการ์ด เจ็ดสิบห้า คือตัดการ์ดอะใส่มาทุกจี้ แต่ไม่ออก แต่ก็ชนะนะคะ โอเค เราไปดูในเกมต่อไปดีกว่าว่าน้องป่องแป้งเนี่ยจะโหดแค่ไหน ในตาที่สองนะครับ เราก็มาเจอกับมามอน โห อยากเจอหนูเอื้อยจังเลยอ่ะ อยากเจอหนูเอื้อยกับปลาบู่ทองอ่ะ ไปไหนหมดอ่ะ โห หนูเอื้อย สงสัยจะกลัวป่องแป้งจนตัวสั่น
สิบ
double สิบ เคลื่อนย้ายทันทีครับ ถือว่าเป็นโชคดีของเรา ร้านดอกไม้ อ่า เอ้ย ตานี้เกมไม่อวย ไม่อวยไม่เป็นไร ทอยสิบสองไปเลย ว้าว ไม่เป็นไร ของเราไม่ออก ของเขาก็ไม่ออกเหมือนกันแหละ
สิบสอง สร้างแลนด์มาร์ค
อ้าว ทำไมออกล่ะ ของเขาสามสิบสองเปอร์นะ อืม เขาจะเลือกไปไหน อ่า กลับไปที่ลายสุดท้ายนะ ลายสี่ อ่า ไม่สร้างแรงมาครับ ทอยสาม เครื่องปั๊มน้ำทำงาน เอิมเราจะใช้วาล์วน้ำหรือว่าเราจะไปสิบสองดี เออ เรามาโชว์ skill เราไม่ได้มารีวิวแผนที่ใหม่ โชว์ skill สารแรงม้า ตอนนี้มาเบิลของเรากำลังจะหมดแล้ว ไม่ว่าอย่างไรเราก็ต้องดูดเขาเข้ามาให้ได้ สองไป ออกห้า
เปิดวาล์วน้
จะทำไงเขาได้เนี่ย ลูกเต๋าเราคือทอยไม่ได้เลยนะ ลูกเต๋าสงกรานต์ ลูกเต๋านี้ไม่เพิ่ม status อะไรเลยนะ ไม่เพิ่มคู่ขี้ แต่อย่างอื่นมันน่าจะเท่ากัน อืม ทอยสองสี่ไป ก็สองให้หน่อยก็ได้
เปิดวาล์วน้
มาน้ำไหลมานี่ ขังคุกไหมเอ่ย
ำสร้างแลนด์มาร์ค
อ่า โดนขังคุกไป ไม่ว่าอย่างไรเธอก็โดนหมดแหละ มามอน กู้ไป จากกู้กู้ไป อ่า ไปตกเมืองเราเอง ขนาดเกาะยังขังคุกเลยเห็นไหม ไม่มีอะไรที่สู้ป๋องแป้งได้
สิบสอง
สิบสอง อ่า เดี๋ยวโดนดูดอีกนี่ อ่า ไม่ออก ไม่ออกแบบนี้ก็สิบสองไปอีก อ่า โชว์ความแม่นของลูกเต๋า อ่า เด้งแล้ว ค่าผ่านทางแพงขึ้น นี่เราก็จะกลับไปดูดเขาอีกแหละ ให้เขาตายไปในทีเดียว ได้เวลาตายของเจ้าแล้ว มามอน
สร้างแลนด์มาร์ค
นั่นแหละ อ่า เรียบร้อยแค่เกาะนะ ห้าสิบสี่ เอ็ม เป็นไง โหดไหม แต่เรายังไม่เจอของจริง เออ อยากเจอหนูเอื้อยอ่ะ ในตาต่อมานะครับ เราก็มาเล่น ดี แอล ซี ไปเลย นี่น้องป่องแป้งเรา ดูซิว่าใครจะสู้ได้ ถ้า ถ้าไม่มีใครมาชิงวิกนะ ยังไงเราก็สู้ได้ เออ กลัวจนตัวสั่นเลยสิ นี่เรา เราอ่อนให้นะ ทอยคนที่สี่เลย นี่มีเมียนที่ถูกปลุกก็มีเมียนเธอ นะ อ่า บียองรังเหรอ เดี๋ยวเจอน้องป่องแป้ง พูดซะเยอะ ถ้าแพ้ทำไงเนี่ย เฮ้ย ไม่มีใครสงสารเราเลยเหรอ บียองรังนี่ก็เกินไป มาทำ มาทำผู้น่าสงสารน้องป่องแป้งได้ไง น้องป่องแป้งไม่มีอะไรเลย จิตใจทำด้วยอะไรอะบียองรัง
ใช้การป้องกันนะ
จิตใจทำด้วยอะไร เมืองก็ไม่มีสักหลัง โหย มารังแก จิตใจเธอมันหดเหี้ยมอำมหิตเหลือเกินนะ อะไรเนี่ย อย่าพลาดนะหนู
สิบ
เอ้ย นี่ นี่เต่าไฟจริงปะเนี่ย บียองรัง
สร้างแลนด์มาร์ค
สร้างหลุมดำไว้ที่เรามา โอ้โห แต่ละคน นี่เราทอยลูกเต๋าไปกี่ครั้งเนี่ย ทอยสิบสองไปเริ่มเกมใหม่เลยก็แล้วกันเนาะ เพราะว่าเดี๋ยวสีน่าจะไม่ไหวจริงๆแล้วแหละ
ไม่นะ
ไม่นะ ในตาสุดท้ายนะครับ เราก็มาเจอกับ เอิ่ม ตัวอะไรนะ ซากุระดีมิเตอร์ ถอยเบ้งสองไปเราอย่าไปกลัวใคร
ห้า
นะสร้างมาตรงนี้ก่อน
เครื่องปั๊มน้ำทำงาน
มาได้เวลาฉีดน้ำแล้ว ได้เวลาเล่นสงกรานต์แล้วเธอเอ๋ย เอาละเจ้าซากุระ เอ้ยนี่เจ้าชากุระซากุระ เธอที่คิดจะ สาดน้ำใส่เราเหรอ อ่า นั่นแหละ คิดไม่ดี คิดไม่ดีก็โดนอย่างนั้นไปนะครับ อ่า
สี่
นั่นแหละ นั่นแหละ ทำตัวไม่ดี อืม คิดจะมาฆ่าคนอื่นตัวเองโดนเองหมดแล้ว อย่ามาตกเหมือนเรานะ ตายไหม ตายป่ะ หึ เอาไง ว่าไง ว่าไง เอ้ย ยังไม่ยอม ยังไม่ยอม ไม่ยอมเรา เราก็พร้อมที่จะสู้กับเธอ
หก
อ่า ถอยหกเหรอ อ่า สาดน้ำอีกแล้ว สาดไปตรงโน้นเลย ขอใช้คำว่าสาดน้ำนะ อืม เพราะว่า มันตรงกับเทศกาลสงกรานต์ อ่า เราก็โดนสาดน้ำไปแล้ว มาถึงท่าเรือด่วน เออ เรามาถึงจุด จุด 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 จุดพักน้ำ จุด จุดเติมน้ำ อ่า เรามาถึงที่เติมน้ำแหละ แล้วเขาจะเติมน้ำให้เรานะครับ แล้วเราก็จะวิ่งไปสาดน้ำต่อ
เลือกท่อน้ำที่จะหนี
อ่า จะหนีไปไหน
ท่อน้ำช่องที่หนึ่ง
อ่า บอกเลยเธอออกจากงานสงกรานต์เราไม่ได้หรอก เธอต้องอยู่ในงานนี้ เรานอกเรื่องหรือเปล่า เออ
แปด
แปลกเหรอ
เสี่ยงดวง
เออ เดินไปเดินไปยังไม่มีคนสาดน้ำใส่เดี๋ยวโดน เดี๋ยวโดนคนสาดน้ำใส่แน่นอนเธอ อ่า อยู่เฉยๆไม่ได้ นั่นแหละโดนสาดน้ำไป อ่า
ตาฉันแล้ว
เน่เน่เน่จะโดนเราสาดน้ำด้วยรู้ป่ะ
ปลายทาง
สาดน้ำใส่มันไปเลย
เปิดวาล์วน้ำ
อ่า สาดน้ำใส่มันไปเลย จะได้เปียกชุ่มฉ่ำชุ่มชุ่มฉ่ำ ในเทศกาลสงกรานต์ อ้าว ไม่ขังคุกอ่ะ ใครจะโดนน้ำเป็นคนต่อไป ห้าเหรอ ห้าตรงนั้นก็ไม่รอดหรอก เราจะสาดน้ำใส่เธออีกรอบนึง
ตาฉันแล้ว
มา โดนน้ำสักหน่อย จะได้เปียกชุ่มฉ่ำ อ้าว ไม่ยอมสาดน้ำเขาวราปืนฉีดน้ำก็มีน่ะ ป่องแป้ง อ่ากระเด้งไปป่องแป้งบอลทองออกไหม อืม แบบนี้เหรอ บอลทองไม่ออก อืม เราเจอแต่คนไม่ค่อยเก่งอ่ะ
สิบสอง
ถ้าเจอคนเก่งก็ต้องเป็นเดี่ยวสี่ใช่ไหม แต่เดี่ยวสี่อ่ะ คนมันเยอะเกินไง ทำให้เราไม่มีพื้นที่สร้าง
สอง
โอ้ ฉีดน้ำไปตรงนั้นเหรอ
ตาฉันแล้ว
ไปเติมน้ำตรงนั้นเหรอ คิดว่า เราทอยหกแปดป่ะ ลุ้นไปเชิญปาร์ตี้ อ่า มาเชิญปาร์ตี้หน่อยเร็ว เชิญหน่อยเร็ว ไม่เชิญล่ะ อ่า บอลทอนติ๊ก กลับมาตรงนี้ อ่า เด้งมา อ่า มานี่เลย นี่ เรียกมาที่บ้านของเรา อ่า มาเยี่ยมชมบ้านของฉัน โอเค ชนะ
ฉันคือสุดยอดนักลงทุน
ฉันก็คือสุดยอดแห่งการฉีดน้ำนั่นเองนะครับ ก็สงกรานต์นี้น้องป่องแป้งพามาเล่นก็สนุกไหมสนุกก็แล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เป็นกำลังใจด้วยนะครับ ก็ถ้าใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งให้ด้วยนะครับ แล้วมาเจอกันใหม่ครับ คลิปหน้าอย่าลืมนะกดติดตามให้ด้วยนะครับผมแล้วเราจะได้เจอกันอีก บ๊ายบายครับ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอย ชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ อ้าวมาสิถ้าต้องการ